อัปเดตล่าสุด วิวดาราไทย ปาร์ตี้อินแทวอนเกาหลีใต้ ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกสาวสวยเบอร์ต้นๆของช่องวัน สามสิบเอ็ด เลยก็ว่าได้สำหรับวิว วรรณรท สนธิชัย ซึ่งเธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักพักแล้ว มีแฟนๆติดตามผลงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ฮอตและโด่งดังไม่ไหวและก่อนหน้านี้หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของสาววิว ก็จะเห็นว่าเธอนั้นได้เช็คอินเที่ยวย่านอินแทวอนประเทศเกาหลีใต้ ก็เป็นที่ทราบกันว่าสถานที่นั้นเกิดเหตุการณ์สุดระทึก มีคนจำนวนมากหมดสติและเสียชีวิต ซึ่งกำลังมีการจัดงานฉลองเทศกาลวันฮาโลวีนประจำปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทำให้แฟนๆหลายคนอดเป็นห่วงสาววิวไม่ได้ว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่า ล่าสุดสาววิวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งข่าวผ่านทาง ไอ จี Story พร้อมทั้งร่วมไว้อาลัยผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปาร์ตี้ที่อินแทวอนด้วย ระบุว่าวิวปลอดภัยดีนะคะ ตอนนี้กลับถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ขอแสดงความเสียใจกับการจากไป และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ โล่งใจไป สาววิวปลอดภัยดี